อร่อยจนน้ำตาไหลใช่ไหมลูก หยดดังติง
มาดูต้นเหตุกันว่าทำไมพวกผมถึงน้ำตาไหล กันกับร้านลับร้านนี้ครับอุดร 24 ครับ 2-3 วันก่อนผมเพิ่งพาผู้ใหญ่มารับรองร้านลับร้านนี้ครับซึ่งบอกเลยติดอกติดใจกันที่สุดครับไม่เคยเห็นแขกที่ผมเชิญมาร้องขอชีวิตในการจะกินข้าวสักทีซึ่งร้านนี้เป็นร้านแรกที่แขกของผมนั้นยกธงขาวยกธงขาวด้านปริมาณนะครับแต่ความอร่อยนี้ สู้ตายก่อนผมเลยบอกน้องคนที่รับออเดอร์ว่าเดี๋ยวพี่ไปเรียกพวกมาก่อนดังนั้นวันนี้ก็เลยเรียกพวกมาครับตัวจี๊ดตัวตึงทั้งนั้นบอกเลยงานนี้ไม่มีฝ่ายผมแน่นอนที่จะร้องขอชีวิตพ่อครัวแม่ครัวต่างหากที่ต้องร้องขอชีวิตครับไหนๆมาแก้มือแล้วแถมเป็นงานเกิดของพี่สาวของผมแล้วนะดังนั้นจัดเซตหูฉลามครับอาหารก็เลี้ยงตัวกันมาตามเมนูที่เราสั่งในเซตบอกเลยเห็นหน้าตายำแบบนี้มันไม่ใช่ยำที่ดีเหมือนหน้าตารสชาติมันโหดร้ายกับพวกเรามากๆกินไปแล้วบอกเลย ต่อมน้ำตาแตกเข้าใจรสอาหารได้อย่างแท้จริงออเดิร์ฟตัวนี้นะครับเห็นสีสันแล้วเป็นวินเทจหน่อยๆแต่บอกเลยรสชาติ โคตรจะสุดและนี่ครับพระเอกของงานหูฉลามซดซุปเข้าไปโอ้โหพระเจ้า มันร้อนลิ้นมันได้ใจมันถึงใจมันมีแฮงลิ้นมากๆเลยครับท่านผู้ชมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านประจำของครอบครัวผมนะเวลาเราถามกันแล้วว่าอะไรก็ได้เวลาใครๆพูดว่าทานอะไรกันดีแล้วทุกคนบอกว่าอะไรก็ได้เราจะมาร้านนี้กันครับเราไม่ต้องเลือกเลือกแต่ราคาเดี๋ยวนอกนั้นแม่ครัวจัดให้นี่ปลาราดพริกบอกเลยคำเดียว ต้องคายเลยเพราะร้อน <laughs> แล้วก็กินเข้าไปใหม่เพราะว่าอร่อยครับอร่อยมากร้านอาหารในดวงใจของครอบครัวผมครับแล้วก็เป็นร้านลับที่คนเก่าคนแก่ในจังหวัดอุดรเขารู้จักกันเป็นอย่างดีเศรษฐีทุกคนคนที่อยู่ในยุคสร้างเนื้อสร้างตัวในอดีตทุกคนจะต้องรู้จักร้านนี้ครับเพราะความอร่อยของร้านนี้จึงจิตจึงใจจริงๆครับใครที่อยากสัมผัสรสชาติความอร่อยสไตล์วินเทจหน่อยๆบอกเลยครับร้านนี้ตอบโจทย์และขอขอบคุณทางร้านนะครับให้ซิ่วท้อมาเป็นของขวัญวันเกิดด้วยบอกเลยซิ่วท้อนี้อร่อยมากขอบคุณทางร้านจริงๆเลยนะครับผมย้ำนะครับถ้าใครอยากลิ้มรสความอร่อยสไตล์วินเทจหน่อยๆร้านนี้ตอบโจทย์จริงๆครับไปลองกันเลยครับอย่าลืมชวนเพื่อนไปเยอะๆล่ะและสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่สาว